ความเดิมตอนที่แล้วเราก็ได้ลงเหมืองหาขุดแร่กับเพื่อนๆ ซึ่งก็ได้เจอกับวาเดนด้วย บอกเลยค่ะว่าน่ากลัวมาก และบุ๋มก็ได้ต่อเติมบ้านหลังเก่าให้ดูดีมากกว่าเดิม ซึ่งสำหรับใน อี พี นี้บุ๋มก็จะมาทำสิ่งที่ตกค้างจาก อี พี ก่อนๆ นั่นก็คือจะเป็นบ้านหลังหลักของเรา ก็ไปดูกันดีกว่าทุกคนว่าบุ๋มจะสร้างออกมาเป็นยังไง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้ว และในวันนี้เราก็กลับมากับรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคนและมาพร้อมกับ Sakolcraft กันอีกแล้วนะคะทุกคนซึ่งใน Sakolcraft เนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อ่าแต่ว่าวันนี้บุ๋มไม่มีเพื่อนมานะคะทุกคนไม่มีใครว่างมาเล่นกับบุ๋มเลย แต่ว่ามีเพื่อนในเซิร์ฟค่ะทุกคนที่มาแบบว่า <laughs> เล่นด้วยนิดหน่อยนะคะเขาเอาของมาให้ด้วยแหละนี่เห็นไหมบุ๋มก็มีเพื่อนพอคุยด้วยสักคนหนึ่งอยู่นะคะอาเช เราไปนอนดีกว่า <laughs> ในระหว่างที่เพื่อนบอกว่าจะไปนอนเรานอนรอเลย <laughs> เพราะว่าตอนนี้ในเซิร์ฟมีกันอยู่แค่สองคน ถ้านอนครบสองคนเนี่ยก็จะเช้า เย่แล้วตอนนี้ก็คือเช้าแล้วนะคะ ก็สำหรับใน อี พี สามรอบนี้นะคะ ก็บุ๋มพูดมาหลายรอบแล้วนะคะ ว่าบุ๋มเนี่ยจะสร้างบ้านหลังใหม่ใช่ไหม คือจนคูปองอะที่เล่นกับบุ๋มในคลิปที่แล้วทุกคนสร้างบ้านเสร็จแล้วนะคะทุกคนบุ๋มเองยังไม่ได้เข้ามาสร้างบ้านใหม่เลย <laughs> เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้นะคะ บุ๋มเนี่ยมาแค่ตกแต่งบ้านแล้วก็เอ่อต่อเติมบ้านนะคะ แต่ว่าคูปองคือเล่นใหญ่มากสร้างบ้านนะคะ แล้วคือสร้างสวยขนาดนี้โอ้ my god เราจะไปยอมได้อย่างไรกันเล่า บุ๋มเองเนี่ยก็ได้ทำการหาของมาสักนิดนึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาสร้างบ้านหลังใหม่และเดี๋ยวเราพาไปดูระบบต่างๆภายในเซิร์ฟเพิ่มเติมอีกนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่ว่าบ้านบุ๋มเนี่ยไม่การันตีนะคะว่าจะสวยมากสักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะทุกคน ทุกคนค่ะมีบ้านธีมหนึ่งที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นช่วงเวลานั้นพอดีก็คือบ้านธีมฮาโลวีน บุ๋มก็เลยคิดว่าเรามาทำบ้านธีมฮาโลวีนกันดีไหมขออนุญาตซื้อของจากในร้านค้าก่อนนะคะ อืม นี่ไง มีพอดีเลยไม้อาคาเซียหนึ่งต้นก่อน แล้วเราก็ใช้กระดูกนะคะ ปั๊ม กระดูกหาได้จากไหน หาจากบ้านคูปอง ถ้าบ้านคูปองไม่มีบุ๋มคงจะต้องกลับหน้าสปาวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปที่นรกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวบุ๋มขอปั๊มไม้สักครู่หนึ่งนะ ซึ่งยังไม่ได้ว้าไปนรกให้ทุกคนดูเลยว่าเป็นยังไงเนาะ พอดีเลยคลิปนี้จะได้พากันไปดูสักทีหนึ่ง มาโผล่เป็นที่เรียบร้อย และของที่เราต้องการก็อยู่ต่อหน้าแล้ว ถือว่าเจ๋งแจ๋ว <laughs> เจ๋งแจ๋วเลยแหละค่ะทุกคนนี่ แป๊บนึงนะ skeleton อย่าเพิ่งคุยกัน อืออือโอเค เรียบร้อย วิ่งไปหาดูซิข้างหน้ามีอะไร ยังไงเราก็สามารถกลับ spawn ได้ทุกเมื่ออยู่แล้วนะคะ ไม้สีแดงอยู่ตรงนั้น โอเค เจอเป้าหมายที่ต้องการแล้วล่ะค่ะ ไม่รู้จะได้ใช้ไหมนะ แต่คิดว่ามันอาจจะไง อาจจะมีบ้าง แต่ไม่รู้ว่า อืม เราจะสามารถขุดไม้อันนี้ ขุดอันนี้ล้มทั้งต้นไหม เฮ้ย ทำได้ so good นะคะทุกคน so good เลย โอเค บุ๋มว่าได้เวลากลับแล้วนะคะทุกคน ได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ว่าไงเพื่อน เพื่อนกลับมาพร้อมกับสมุด enchant นะคะ ว้าว เป็น mending โอ้ ขอบคุณเพื่อน แล้วเพื่อนยังให้เป็น เพื่อนให้ mending มาสองอันเลยเหรอ thank you คือเพื่อนใจดีมาก สังคมในนี้ very good จริงๆเนี่ยค่ะทุกคน คือมาลองเล่นเถอะ มาลองเล่นนะ <laughs> อยากให้มาลองดูจริงๆ ถึงแม้ว่าที่นี่คนจะยังน้อยอยู่แต่บุ๋มรู้สึกว่าอบอุ่นดี แอดมินดูแลทั่วถึงแน่นอนนะคะ บุ๋มจะเริ่มต้นจากการใช้เป็นไม้ dark oak นะคะ ในการทำเป็นเสาของบ้านหลังใหม่นะคะทุกคน ไม่รู้นะว่าจะทำใหญ่ไหม แต่ก็ลองทำไปก่อน จะขอให้มันมีชานบ้านสักนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม ใหญ่ไปอ่ะทุกคน <laughs> ถ้าใหญ่ไปมันจะของไม่พอนะนี่ แค่นี้ก็พอมั้ง หนึ่ง สอง สาม โอเค งงทุกคนอย่าเพิ่งงงว่าบุ๋มทำอะไรนะคะ บุ๋มกำลังทำโปรเจกต์บ้านใหม่ เพราะว่าจะไม่ยอมแพ้คูปองนะคะทุกคน ปึ๊บ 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 อืม ทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เอ่อ ต่อไปก็ต้องวางอันนี้ไปรอบๆ อ๋อ เพื่อนนั่งดู เพื่อนมาทับซิดนั่งดูบุ๋มทำบ้านแล้วหนึ่ง ของคูปองคือมินิมอล ของบุ๋มคือมินิอะไรเอ่ย มินิมาร์ทหนึ่ง ไม่น่าจะพอ ที่เหลือบุ๋มว่าปูพื้นไปเลยดีกว่า เราใช้เป็นพวกไม้โอ๊กไม้อะไรอย่างเงี้ย น่าจะโอเค ไม้ดำหมดหรอ สักบล็อกหนึ่งไหม <laughs> สักบล็อกหนึ่งอะ ไม่ ไม้ดำหมด ไปปล้นบ้านคูปอง บุ๋มคงต้องปลูกใหม่นะคะเนี่ย อ้าว อยู่นี่ ความขี้เกียจปลูกนั้น สอง สาม สี่ ห้า ทุกคนอาจจะชินกันบ้างเนาะ เพราะว่าบ้านบุ๋มอะชอบเป็นสไตล์แคบนะคะ ดูเหมือนจะกว้างแต่ก็ยังอะไรเงี้ย เพราะว่าชอบคิดว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่พอ ก็คงจะประมาณนี้ละมั้ง ลองวางดูก่อน ไม่พอค่อยว่ากัน เราจะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ และเราก็ยังมีบล็อกสีขาวนะคะ นี่คือบล็อกแคลไซต์ที่เราไปแอบปล้นมานะคะ วางไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บปึ๊บ อ่า บุ๋มจงใจให้มันกลายเป็นแบบนี้ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถใส่สิ่งที่เรียกว่า trapdoor ได้นะคะ ซึ่งก็อยากได้ไม้ดำอีกแหละ ลองดูนะ ไกลไปปะ น่าจะไกลกันเกิน แต่แบบประตูทางเข้ามันดูกว้างไปแล้วทุกคน ก็คงได้ ถ้าเราไม่ซีเรียส เราก็ฟาร์มไม้กันตรงนี้ สร้างกันตรงนี้เลย เพื่อนหาย เหลือแต่น้องแมว ในบุ๋มคนเดียว โอเค เยี่ยมจริงๆ อืม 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 โอเค เดี๋ยวบุ๋มค่อยมาลงรายละเอียดอีกทีนึงว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวเราวางแบบนี้กันไปก่อน ต่อไปทำทางขึ้นกันแบบรวดเร็วดีกว่า อืม ขึ้นทางไหนดี ทางนี้ดูกว้างๆดี บุ๋มว่าไว้ทำแบบห้องคราฟของน่าจะดี ส่วนทางขึ้นเนี่ย เราก็จะขึ้นทางนี้ก็ได้ มา ปึ้ง โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหม แต่จริงๆอันนี้บุ๋มอยากให้มันแบบออกมาอีกนิดนึงดีกว่า ซึ่งในลักษณะบ้านของเราจะเป็นแบบนี้อยู่ อ่า <laughs> ยังไม่เสร็จนะคะ นี่ก็แค่ส่วนหนึ่ง บุ๋มค่อนข้างที่จะจริงจังกับการทำบ้านมาก จะไม้ชมพูว่าจะใช้ คิดอยู่ว่าจะเอามาทำหลังคาดีไหม แต่ว่าหลังคาก็ว่าจะใช้สีส้ม ถ้าใช้สีชมพูมันก็จะสวยนะ ใช่ไหมทุกคน โอเค เรียบร้อย ไหนๆก็ได้ไหนแล้ว โซนนี้บุ๋มอยากให้มันดูพรึบเข้ามาอีกนิดนึง มันต้องลึกเข้ามาอีกหน่อย หรือว่าเราทำเป็นระเบียงไปด้วยดี น่าจะพอไหวนะ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ตัวบ้านของบุ๋มก็คือเสร็จมาแล้ว แบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน สำหรับโครงบ้านนะนะ ต่อไปเราค่อยมาเริ่มทำหลังคากันมา เรามาทำหลังคาหลักกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวหลังคารองบุ๋มค่อยคิดใหม่ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากนั้นเนี่ยบุ๋มใช้เวลานานมากนะคะในการทำหลังคาเนี่ยค่ะทุกคน ซึ่งในส่วนของหลังคาเนี่ยตอนแรกเนี่ยบุ๋มก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีนะคะ ก็เลยเริ่มจากฝั่งที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ฝั่งที่อยู่ฝั่งขวามือก่อน เพราะว่าแม้กระทั่งสองฝั่งนี้ที่คิดว่าจะทำง่ายแล้วนะคะ บุ๋มก็ใช้เวลาแก้ไปนานมาก คือคลิปนี้เนี่ยบุ๋มทำไปประมาณสามชั่วโมงกว่าเลยนะคะทุกคน และพอทำหลังคาตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ยังเหลือหลังคาอีกฝั่งหนึ่งอยู่ก็คือจะเป็นหลังคาที่มีระเบียงตรงนี้นะคะ ซึ่งบุ๋มก็ปิ๊งไอเดียบางอย่างขึ้นมาได้ นั่นก็คือจะเป็นฟักทองนั่นเองค่ะ ไหนๆก็จะเป็นฮาโลวีนแล้ว บุ๋มก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นฟักทองที่ใส่หมวกนั่นเองนะคะทุกคน นี่ก็สร้างออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งในส่วนของหมวกเนี่ยสร้างยากที่สุดแล้วนะคะ ในตัวของน้องฟักทองเนี่ยพอทำหลังคาเสร็จแล้วบุ๋มก็ทำการตกแต่งส่วนต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งก็จะมีการตกแต่งในส่วนของหน้าต่างนะคะ แล้วก็เอาพวกใบไม้เนี่ยไปใส่บนหลังคาเพื่อให้มันดูร่มรื่นมากยิ่งขึ้นด้วย นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ เรายังได้มาทดลองปลูกพืชแบบใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นพืชที่ สามารถปลูกได้เฉพาะในเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ต้องใช้กระถางในการปลูกนะคะ และก็พืชบางอย่างเนี่ยก็จะไม่สามารถปลูกได้นะคะถ้าหากไม่ใช่ฤดูกาลของมันด้วย ซึ่งอันนี้บุ๋มก็ทำขึ้นมาเป็นลักษณะของคล้ายๆกับ greenhouse นะคะทุกคน ในคลิปเนี่ยบุ๋มพยายามลองใช้บล็อก greenhouse ที่มีมาด้วยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเปล่งแสงแปลกๆ บุ๋มก็เลยใช้เป็นบล็อกกระจกธรรมดา ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะ โอเคค่ะทุกคน และนี่ก็จะเป็นบ้านของเราเวอร์ชั่นที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะทุกคนเป็นไง นี่อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนด้วยนะ ดูเป็นฮาโลวีนขึ้นมาสักนิดสักหน่อยไหมคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวพามาทัวร์บ้านกันหน่อยดีกว่านะคะ ในส่วนของหน้าบ้านแน่นอนเป็นสวนผักนะคะที่ทำออกมามินิมอลมินิใจเวอร์นะคะ ซึ่งบุ๋มชอบมากในส่วนของที่มันเป็นผักแบบพืชแบบใหม่ทุกคนดูสิ เฮ้ย มันเป็นต้นแบบเนี้ย ดูดี แล้วผักพวกนี้เราสามารถเก็บไปขายได้ด้วยนะคะ ซึ่งบุ๋มก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้มือเก็บได้ไหม อ้าว ใช้ได้ เราตีไปหนึ่งทีแล้วก็จะได้เมล็ดออกมา อันนี้ไม่ต้องสนใจนะคะทุกคน จริงๆมันเคยมีพืชอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันโดนน้ำซัดออกไปแล้ว โอเค ลองเก็บ ลองเก็บเนี่ยสามารถเก็บมาได้หมดเลย ทุกคน มัน easy มาก แล้วก็ปลูกกลับคืน แล้วก็เมื่อกี้มีอันนี้อ่ะ ปลูกกลับคืน อ้าวไม่ได้มึงนะ น้ำไม่พอ นี่เห็นไหม เติมน้ำได้ ไม่ใช่ฤดูกาลที่จะปลูก โอเค tomato ล่ะ ปลูก อ่า ปลูกได้ ก็จะมีนี่แหละค่ะ บางอย่างปลูกได้ ปลูกไม่ได้บ้าง อ่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของในบ้าน บุ๋มยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมากนักนะคะทุกคน เพราะว่าคิดไม่ออกจริงๆ ก็จะมีแค่นี้เลย นี่ เข้ามาข้างในโล่งๆนะคะ ข้างบนบ้านก็ไม่มีอะไร มีแค่ห้องนอนของเราที่ตกแต่งมานิดเดียวนะคะเพราะว่าบุ๋มไม่รู้จะตกแต่งอะไรด้วยนะคะทุกคน นี่เราก็อาศัยอยู่ตรงฟักทองตรงนี้นะคะ ก็จะมองเห็นบ้านแอดมินนะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวพาไปดูบ้านแอดมินกันดีกว่า เพราะว่าเขายกบ้านมาแบบอลังการงานสร้างมากทุกคน ทำบ้านหลังเนี้ยใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงใช่ปะ แต่แอดมินยกมาตั้งปึ้ง ใช้เวลาไม่ถึงห้านาที แอดมินยกมาตั้งแล้วแอดมินก็เคลียร์พื้นที่นิดหน่อย เสร็จนะคะ เป็นบ้านหลังนี้ คือแบบโอ้โหคุณพี่ถ้าแอดมินจะเอาบ้านหลังนี้มาบุ๋มก็ขอยอมแพ้นะคะ เพราะว่าบุ๋มเนี่ยสร้างไม่ได้อลังการขนาดนี้นะคะ ดูสิ โอ้โห ข้างในคือมันสวยอลังการมากนะคะ อ่ะ ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันไปแบบเร็วๆ ก็จะมีห้องครัวห้องทานข้าว คือมันแบบกว้างอ่ะทุกคน ถ้าเทียบกับบ้านเราที่เหมือนจะมีแค่ครึ่งเดียวของบ้านเขานะคะ <laughs> ดูดิ <laughs> คือแอดมินน่าจะแบบไปยกมาจากสปาหรือที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะทุกคนต้องบอกเลยว่าสวยงามอลังการมากแถมมีชั้นข้างบนอีกนะ เออ มีชั้นสามเอาไว้แบบเป็นห้องเก็บของใดๆด้วยนะคะ นี่เป็นห้องหนังสือด้วย อ่า มีห้องทำงาน อย่าบอกว่ามีห้องนอนเล็กด้วยนะ เฮ้ย เกินไปมาก โอเค น่าจะมีประมาณนี้สำหรับบ้านแอดมินเนาะ เดี๋ยวต่อไปพาไปดู บ้านคูปองหน่อยดีกว่านะคะสำหรับน้องที่มาเล่นกับบุ๋มนี่บ้านของคูปองก็เป็นบ้านแบบน่ารักน่ารักนะคะมินิมอลมินิใจมากนะคะทุกคนนี่ดูสิแต่งแบบมินิมอลมากและนี่ก็เป็นบ้านหลังเก่าของเรานะคะพาไปดูบ้านหลังเก่ากันสักหน่อยนี่บ้านหลังเก่าก็เดี๋ยวยกเป็นมรดกให้กับดิวแล้วกันนะ และก่อนที่เราจะจบคลิปเนี่ยบุ๋มขอพาทุกคนไปดู spawn กันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะในส่วนของ spawn นะคะบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากนะคะนี่บุ๋มก็พามาดูตั้งแต่วันแรกๆแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ดูจนหมดสักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราพามาดูกันสักนิดนึงตรงนี้ก็จะมี quest นะคะนี่ก็เป็นวันแรกที่เรามารับซึ่งวันแรกๆเนี่ยบุ๋มแนะนำว่าถ้าหากใครผู้เล่นใหม่นะคะก็ให้รับเป็นพวก quest ตัดไม้ขุดแร่หรือไม่ก็เป็น quest เอ่อตัดขนแกะอะไรอย่างนี้นะคะแบบง่ายๆไปเนาะมันก็จะมีกดเข้ามาดูได้ว่าเราต้องตัดขนแกะกี่ตัวหรือว่าเราต้องตัดไม้กี่อันเนี่ยเห็นไหมอันนี้บุ๋มก็ทำ quest พวกนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่หากเราไปขั้นต่อไปเราก็จะได้รางวัลมากยิ่งขึ้นนะคะก็สามารถกดรับมาได้และต่อไปก็จะเป็น quest เอ่อ daily quest นะคะก็คือจะเป็น quest รายวันซึ่งอันนี้เราสามารถทำได้เลยนะคะถ้าหากเราทำเสร็จเนี่ยเราก็จะได้รับเงินแล้วก็ เอ็กซ์ พี เลยอัตโนมัตินะคะโดยที่เราไม่ต้องกดรับ quest นั่นเองและต่อไปฝั่งนี้ก็จะมีส่วนของ reward นะคะหรือว่ารางวัลนั่นเองนะก็สามารถมากดรับได้ก็จะมีตั้งแต่รางวัลประจำวันนี่บุ๋มกดรับไปแล้วนะคะแล้วก็จะมีรางวัลรายสัปดาห์นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นรางวัลประจำเดือนนั่นเองอ่ะแล้วก็จะมีเอ่อในส่วนของ repair นะคะหรือว่าที่สำหรับซ่อมของอย่างเช่นบุ๋มจะซ่อมวันนี้เห็นไหมทุกคนมันก็จะบอกมาว่าเราจะต้องใช้ cost ในการซ่อมเท่าไหร่เขาบอกว่าต้องใช้หกเลเวลกับ สองพันสามร้อย บาทซึ่งบุ๋มมี สองพันห้าร้อย โอ้ยไม่เอาไม่ซ่อมแล้วถ้าหากอันนี้ล่ะเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าต้องใช้เจ็ดเลเวลแต่ว่าเราจะยังไม่ซ่อมเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันต่อไปนะคะตรงนี้ก็จะมีส่วนของ cosmetic นะคะทุกคนสามารถซื้อได้ก็จะเป็นพวก practical พวกเอฟเฟกต์ต่างๆติดตัวนะคะอย่างเช่นตอนที่เราเจอแอดมินนะคะหรือว่าตอนที่เราเจอเพื่อนทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีแบบพวกแสงฟุ้งๆอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถมาซื้อได้ในนี้นะคะซึ่งก็ได้ใช้ coin ในการซื้อนั่นเองนะแล้วก็มากดติดตั้งในนี้ได้นี่มันก็จะบอกว่าเรามี cosmetic อะไรอยู่ตอนนี้แต่ว่าจะเห็นได้ว่าบุ๋มไม่มีสักอันนะคะทุกคนก็เลยไม่สามารถแบบติดตั้งให้ทุกคนดูได้และต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่สำหรับสุ่มของนั่นเองค่ะก็นอกจากสุ่มของเราก็จะมี free item ด้วยนะตรงนี้ <laughs> นี่ ก็คือสามารถใช้กุญแจ Common Key เนี่ยมาแลกเป็น Demon Age Key ได้ ซึ่ง Demon Age Key เนี่ยปกติแล้วเราจะต้องใช้ point ในการซื้อกุญแจแล้วก็เอามาสุ่มนั่นเองนะคะทุกคนอ่าแต่ว่านี่ก็คือสามารถแบบหาแบบเป็นของฟรีๆได้เลยเหมาะสำหรับสายฟรีมากบุ๋มบอกเลย ซึ่ง Common Key ที่หากเราไม่เอาไปแลกเนี่ยเราสามารถมาสุ่มได้ที่ตรงนี้ก็จะได้ของประมาณนี้นะคะ ซึ่งของข้างในก็ถือว่าโอเคนะ ก็อาจจะมีเกลือบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นของดีๆเนี่ยก็จะเป็นพวกขวาน Netherite หรือว่าจะเป็นธนูเป็น crossbow นะคะ หรือว่าจะเป็น Diamond Pickaxe นะคะ ส่วน Demon Age Chest นี่ก็คือจะเป็นของพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นของที่มี skin ด้วย แล้วก็จะเป็นของพวกแบบโหดๆพวกนี้ด้วยนะคะ มีถึงปีกด้วยนะ อ่า แล้วก็จะมี Galaxy Chest นะคะ ทุกคนก็จะเป็นของที่ โห <gasps> skin หน้าโดนมากทุกคน แล้วก็จะมี farmer เอออันนี้มี farmer chest ก็คือสามารถสุ่มของเอ่อชาวไร่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากใครไม่อยากสุ่มเราสามารถทับ shop ได้นะคะ ซึ่งการทับ shop เนี่ยเราก็จะสามารถเข้าไปซื้อเอ่อของสำหรับทำฟาร์มได้เหมือนกันค่ะทุกคนนี่เลย ก็ราคาไม่ได้แรงนะคะ บุ๋มแนะนำให้ซื้อนะ <laughs> เพราะว่ามันทำฟาร์มแล้วสนุกมาก ตรงนี้ก็จะเป็น เอ็น พี ซี สำหรับเอ่อเช่า rank นะคะ นี่อันนี้ก็จะมีตั้งแต่ยศ วี ไอ พี ยศ Super วี ไอ พี แล้วก็ Platinum นะคะ ซึ่งก็จะเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะ นอกจากนั้นก็จะมี coin shop ตรงนี้ก็สามารถซื้อเป็นกุญแจ Demon Age Key หรือว่าจะเป็น Galaxy Key ได้นะคะ อันนี้ก็สามารถซื้อแล้วก็มาสุ่มตรงนี้ได้ ต่อไปในส่วนของโซนนี้นะคะ เท่าที่มองเนี่ยบุ๋มว่าน่าจะเป็นสนามประลองนะคะ หรือว่า พี วี พี นั่นเองนี่ เราต้องวาร์ปเข้าไปอย่างเดียวนะ เพราะว่าวิ่งไปเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้ ก็เอาไว้สำหรับมา พี วี พี กับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนต่อไปที่หากเราเดินมาฝั่งขวาฝั่งนี้นะคะ เราก็จะเจอกับ shop ซึ่ง shop เนี่ยนอกจากทับ shop แล้วนะคะ เราก็สามารถวิ่งมาที่ตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีขายพวก protect ต่างๆด้วยนะคะทุกคนนี่เห็นไหมก็จะบอกว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ อย่างเช่นพื้นที่ขนาดเล็กสุดก็คือ สิบคูณสิบเนี่ยใช้เงิน สองหมื่น แต่ถ้าหากอยากได้ใหญ่กว่านั้นเนี่ยก็คือ หนึ่งแสน ก็จะได้ ห้าสิบคูณห้าสิบ มันเองนะคะ แล้วก็จะมีพวกเอ่อนี่ไง shop ก็คือสามารถซื้อของต่างๆเหมือนที่เราทับ shop ได้ แล้วก็ขายของกับทุกคนบุ๋มจะมาลองขายให้ดู บุ๋มจะเอาเป็นอันนี้มาขาย เมื่อกี้ขายได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ <laughs> แล้วก็อันนี้อ่ะ อ่ะขายได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เหมือนกันอ้าวชิ้นนี้ขายไม่ได้เหรอ โอเค บางอย่างก็ขายไม่ได้นะ อันนี้ต้องเท่าไหร่ ได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ขายหิน อ่า อุ๊ย หินราคาดีนะคะเนี่ย <laughs> ทำไมหินราคาดีหรือว่าพืชที่บุ๋มเอามาขายเนี่ย ราคาน้องอาจจะยังไม่ใช่ฤดูกาลที่ควรขาย และต่อไปก็จะมี auction นะคะทุกคน ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นตลาดโลกเนี่ยเลยค่ะทุกคน อืม ก็สามารถมาซื้อได้นะ โต๊ะ enchant ที่ราคา สามพันห้าร้อย แล้วก็มีคนขายปีกที่ราคา เก้าพันห้าร้อย นะคะ ก็ถ้าหากใครต้องการสามารถมาซื้อที่ตรงนี้หรือว่ามาขายของได้นะ มีตรงนี้ค่ะ มีในส่วนของ job นะคะ ทุกคน อันนี้สามารถมาเลือกอาชีพที่ตัวเองต้องการจะทำได้ อันนี้บุ๋มก็เลือกไปแล้วเป็นอาชีพตัดไม้นะคะ ถ้าหากใครแบบเป็นคนชอบขุดเหมืองก็เลือกเป็นขุดเหมืองไป เวลาเราขุดเหมือง เวลาเราขุดอะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้เงินนะคะ ซึ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับสายสร้างเลยเนี่ยก็คือจะเป็นตัดไม้ <laughs> เพราะว่าเราตัดไม้แล้วเวลเราขึ้นค่ะทุกคน ตอนนี้บุ๋มเวลเก้าแล้วนะดูสิ ก็มีอาชีพให้เลือกมากมายเลยค่ะ สามารถมาเลือกทำกันได้ และในส่วนของระบบอื่นๆ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยแอดมินก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมอย่างแน่นอนค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับซีรีส์เอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมากๆเลยนะ อันนี้เป็นแค่มินิซีรีส์มาให้ทุกคนหายคิดถึงกัน เดี๋ยวซีรีส์ยาวๆเนี่ยจะกลับมาอย่างแน่นอน แล้วก็ถ้าหากใครแบบเข้ามาแล้วไม่สามารถขยับได้ มันจะมีคำว่า register ใช่ปะ แล้วก็ทับ register แล้วก็ ตามด้วยรหัสผ่านนะคะสองรอบอะไรก็ได้ของเรานะคะ ทุกคนสองรอบแบบเหมือนกันนะ มันก็จะเป็นการสมัครพอเข้ารอบต่อๆไปเราก็ใช้คำว่า login แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการสมัครเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปจริงๆแล้วนะคะทุกคนและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย